สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้มาบุกเฮือนบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใส่สิ้นได้มื้อนี้มาแปลกได้มื้อนี้
เอ้ยหลานก็สบายดีป้าลุงก็เงยขึ้นในที่ลูก
มาแปลกเลย มาแปลกเลยพี่น้องเอ้ย เด้อคือหวานแววนำกันไปนำกันมา <laughs> จะแม่นดูน้ำค่ะ
ว่าสิไปเกี่ยวข้าวซอยเพราะว่าฝนตก
โอ้ยยายเจ้าน่ะ
แม่นฝนตก
จะไปยังเด
ยายอุ้ยว่าโอ้ยตายมาเอาไปเกี่ยวข้าวซอยสิไปนอนจัก3
้
คืนเพิ่นว่าอะไรก็สิมาเพิ่นว่า
เออ
ฝนตกยังเกี่ยวบ่ได้
ฝนก็ตกแลมาเอา
ฝนยังตกเนาะ
ไปเกี่ยวซอย
แม่น พายุยังเข้าอยู่เขาว่าฮอดวันที่ 16เนาะ
อยากให้มันแล
วันที่16 พังซาพังข่าว
มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่เลยวันที่ 11มื้อนี้วันที่11ฮอดวันที่16ผู้พายุเข้านะ
11
เห็นแต่เนาะเฮ้ย
ก็เลยเก่า
ปิดแล้วเลยได้ประตู
มันกรอบแห้งอะไร
ประตูยัง
คอยว่า
โรงเรียนเขาไปเบิ่งแล้ว
แม่น้องคิด
เขาไปเบิ่ง
เขาเบิ่งแล้ว
คอยว่า อันบัดนี่แหละห่วงมันแห้งเขาว่าห่วงมันแห้งเลยเกี่ยวเลยเอาใส่รถไถโลดเขาว่าแต่มันยืนอยู่เลยเกี่ยวอันบัดนี่เม็ดมันอยากแห้งเลยเอาใส่รถไถโลด
เออ เออ อืม
มันจะสิได้ ขับเฮยเกี่ยวตากมันสิหมุนมาแล้ว
อืม อืม
ไปเดี๋ยวไปเกี่ยวซอยกันแล้วอุ้ยกะสิไปเพิ่นว่าไปเกี่ยวซอยชุเจ้าเพิ่นว่า
อืม
ไปจัก3-4 มื้อเพิ่นว่า
อืม
ตัวเองว่าให้ตายมาเอา
เป็นอะไรยายไปร้านน่ะใหญ่อยู่จะไปเผาร้านนะ
ไปที่ไปเลยนะบอก
จักโล
โลอัน2 โล 7 น้อยๆยิงตัวเองว่าแม่ยายจื้นบัดได้ล้านซ้ายบัดแม่ยายยงบัดได้ล้านผู้หญิงแม่ยายจื้นได้สิดีใจว่าเพิ่นกู้
เอ อผู้ชายหรือผู้หญิง เว้าตายข้าวใครมันยังมันอัดยาก
ใครยังต้องอาดไว้ตัวไหนไม่เด้งเลย อ๋อมันยังเป็นอยู่
เขา เขาไปหาเขาเอาใส่
อ่า
ตายแล้ว
ทงไว้คอยยันไก่กินอยู่กัน
มันตายยังในเฮือนน่ะนะเขาเจ้าก็เห็ดแบบนี้แล้วบัดแล้วก็ยัง
อยู่ในไส
เขาสามชอบเพิ่นเอาใหายมาแต่บ้าน
เป็นฟองอยู่ลูก
เออจะไปดำซอยเขานะ
ตาดนะ เออ
ไปดำจากมือ
หมดครึ่งๆอะไร
หลายมือเติบบ่
ไว้
แต่เก่าเขาเจ้าก็ให้หลายส่ำนี้บ่
จุดแล้วสองทง
ปีกายนี่ให้จักสอบ
บ่ได้ไปปีกายเนี่ยก็ไปปีนี้บ่
พังๆสิเว้านี่แล้วสองถุงน่ะให้จักสอบแต่เก่าน่ะ
จังว่าแหละ เขาบ่ได้เคยไปแต่เกี่ยวก็สิไปปีนี้
เออ
ไปเก่าเขาไปเกี่ยว4-5 มื้อเขาก็ให้สองคอสองมื้อสองคอแล้ว
อืม อืม
จะเพิ่นสิให้จักสอบมันบ่แล้วเขางานเพิ่นให้เขา10 สอบก็ปันกันตามคน
อืม เฮาว่ามันต่ำมันแบบมันมีขี้ดินแหละส่วนไปทางหลังเป็นจั่งใด
อันนี้อันพระกระตูนี่เวลาฝนตกแล้วมันสิพะ
โอ้
มันสิสาดเข้าในพื้น
ว่ายังไม่ได้ใส่ข้างหน้าดิ
เออ
คอยว่าอะไรคอยว่าจะขุดขี้ดินให้ลงให้มันต่ำลงหน่อยหนึ่งบ่
โอ้ยเฮาว่าเอาขี้ดินนี่ออกไปมันบ่เห็นแอวเฮือนแล้วมันบ่งาม
อืม อืมมันแบบมันต่ำไปเลยหั้นเดะ
อันน่ะซะก่อน
เขาสิสวดลงมาพี่ผัดลานปูน
เห็ดทางหน้ามันซะก่อนคันเฮาค้นออกเบิดไปแล้วก็ได้ค้นมาใส่เนาะ
เพราะว่าเราอยากได้อยู่
ก็เพิ่นสิเฮ็ด
หายังสิใส่ทางหน้ามันอยู่ด
ทางหน้ามันเนาะ
แล้วมันีสิ
ก็เลย
นะ
ปล่อยไว้ซะก่อน
มีแต่เราขุดเสาลงซื่อๆเนาะ
แม่นเอาแป้งแม่นให้มันเพียงๆเวลาเฮาอยากไปยังมาสะดวกสบายก็พอก่อน
คันขี้ดินมีก็ อืม
คันเฮาขนออกเบิดไปแล้วเฮาก็เมื่อยขนมาใส่
ยายดีใจอยู่บ่ยาย
โอ้ยดีใจมาเลยกา แล่นขึ้นไปช่องให้ได้ตายเดี๋ยวว่าบ่ได้พักกระตูมาแล้วเขาเจ้าติดแล้วเรียบร้อยบานเขาเจ้าใส่
เออ เออ บ่ตื่นเต้นบ่บัดนี้
ป้าโทว่ะ ลูกคือใส่ไว้จะหำชั่วเงินไม่ใช่ไม่ซื้อว่ะ
เออ
คิดว่าเขาหันยังบ่ได้ท่านได้ปูนะมาหักกับข้าวอยากมาแหละ
อืม
นั่งอยู่กำกะให้อยู่แต่7 คืน โอ้ว่าอยู่7
เออ
คืนนี่พ่อได้กูอยากเมื่อ
เออ
มื้อนะฮะคือญาติบ่ได้มาเจ้าอยากตาย
หักหน้าตายายใสเซาะใสได้เดี๋ยวนี้
ย่างไปย่างมาอยู่มื้อนะ
สีแดงๆนะ เออ
คอยว่าคอยสิซักจ้ามื้อเพิ่นโทรมามื้อเพิ่นให้เขาเจ้ามาเอาคอยหาว่าอัน
เออ เออ
กูเมื่อยหำกูเป็นเมื่อยเลยไปนำท่านหมอมาซักยาให้แน่ว่ะ ว่าสิซักยาเขาเจ้าเพิ่นมานำว่าอีนาง
อืม
ได้ลูกว่าห่วยพาเอาไปอีนางเจ็บท้องว่าญาติว่ามันยังบ่ทันได้ไปให้มันได้แล้วมันได้แต่กลางคืน
เออ อืม
แล้วก็ไปเผากำให้เพิ่นนั่นแหละเฮ็ดได้ใดเขาก็บ่มีผู้ใด
อืม
บ่อยู่นำลูกก็จักสิเฮ็ดได้ใด พอดีอยู่ห่วย7 คืนเลย8 มื้อเลยเนาะ
เฮิงเติบแล้วเนาะว่าเฮิงเติบแล้วเนาะ
หึง
เออ
บ่เว้าเรื่องหึงนี่คือว่าอยู่นำเขามันก็หึงเลยเนาะบ่คืออยู่กันเฮาเลย
อืม แม่น
อยู่กันเฮาจังว่า
ไปเจ็ดมื้อบ่
8 มื้อเลยเนาะแม่น้องกิ๊ก
แม่น8 มื้อ
8 มื้อและ7 คืน 7 คืนก็ต้องได้ 8 มื้อ
8 มื้อ 7 คืน 8 มื้อ มันเป็นกลางเว็น
เขาว่าสิบ่เขาสิบ่ให้มาอีกมื้ออันเขาออกคอยว่าคำออกแล้วแล้วก็เฮ็ดอันสมบอกสมมาพ่อแม่แล้วก็ แล้วเพราะว่าคำว่าสิเฮ็ดต่อหน้าไปหาแม่หาย่านบ่ได้มาเพราะว่าแม่ก็มันก็ยากว่ะยากไปสิแม่มากะ
อืม อืม อืม
เออถามความรู้สึกของยายพี่น้อง
ยายหักก็โค้ยขึ้นฮอดเฮือนแล้วว่าความเฮ็ดเนาะ
ดีใจ ดีใจแฮง
น้องลิง
ความเฮ็ด
ก็
ตั้งชื่อให้ใหม่เลยได้บ่าวสันติ
มาผัดแล้วเลย บ่าวสันติอีกเลย
ไผตั้งชื่อให้
บ่าวสันติได้ชื่อเพิ่นเลย
เออ
ไผชื่อให้
ถ้าใส่ชื่อลิงเนี่ยมันสิได้ขึ้นแต่กกมา
ไปพ้อกันกับลิงอีกห่วยเนาะ
โอ้ย
เอาไปกว่าดงเมืองให้ลิงมาพอ
เออเว้าแล้วก็ดงเมืองน่ะลิงหลายอีหลีเนาะเดี๋ยวนี้น่ะ
ปัดโทปงจอดรถยันสิได้มันขึ้นไปโลดแหล้ว
โตน้อยโตใหญ่มีหลาย
ทุกข่อยเอาอันขนมไปให้หาถุงยางอันแดงๆอัน
เออ
คืออันพระอาจารย์เพิ่นเอาใส่เครื่องเอามาให้ใส่เครื่องเลยเต็มหันทุกข่อยไปชมโพธิอยู่ดงเห็นอยู่พระลาน
อืม อืม
มาหาปงลงปอกมันมาจกเอาจนหมดฮุบเอาฮุบเอา
โอ้
บ่จักมัน
แบบนั้นแหละมักกล้วยซุมเฮาไปเฮาบ่กล้าเอาให้
ผู้น้อยผู้น้อยเขาบ่ได้กินอันมานำหลังหมู่ค่ะ
เออ
ผู้ใหญ่โคบขอโอ้ยใจตนชูจะเวลา
หักมันหลายเนาะออกแม่แพ้ลูกหลายอีหลี
หลัง ออกมา อันผู้บ่แม่นลิงค่ะกับพี่บ้าตัวนั้นก็ยังอยู่บ่พี่บ้าตัวน่ะ
จักเลย
บ่เห็น
บักอะไรได้
พวกเขาเจ้าขายขนมเขาเจ้าก็อัดคักแน่เนาะ
เออไอ้กับบ่อันมันก็เข้าไปกินแล้ว
เออเฮาว่า
มันหมุนเข้าไปเขาเจ้าใส่ตะนางเล็กผู้ใด้
โอ แต่ละเฮือนต้องได้ใส่
มันเขา โหลดล้างเขาจะไปจอดกว่ามันขึ้น
อืม
รถใหญ่ฮะมันขึ้นไปเลยนะขึ้นแล้วก็บ่อยากลงแล้ว
อืม
โอ้ยสิเว้าหยังเนาะมื้อน่ะก็ยังจีกทงแผบเฮาเลย
อืม ฉีกทงแผบ
เป็นเลยเนาะ
เมื่อเราพากันขี่รถจักรไปเด้พร้อมกับเจ๊แสดงเลย
จนหม่นเบิด อืม
แต่บ่ได้ชื่อกระสอบไป
ไปจีกทงแผบจนว่าหมุนเบิด
ไอ้เสียทุกอย่างอีกทุกแบบจะขาด
เออ
ขนาดเราจอยสิ้นเสือยิบมันก็งามเลยแหละออดหลอดอยู่จุเจ้าหาจอย บางลิ้นเบิ่งคลิปเบิ่งคืนนี่เอ้ารถไถข้าแม่ไปมาเบิ่งว่ะรถไถไปลิงไอ้ตายว่ะ
เออ เออ
ตอกตอกไปบักฆ่าแล้วบัดยู มันมีน้ำนะ
จะเพิ่นเบิ่งคลิปเฮา
นี่หะแล้ว น้ำแถวหน้ายังออกลอกเอก
มันบ่ให้เบิ่งได้บักลิงว่าแม่มาเบิ่งรถไถไอ้ตายฆ่าแล้วว่ะ
ๆอืม
ผู้ใดเป็นคนขับว่าแม่อาเนยพ่ออาเนยว่ะ
อืม
เจ้าไปตึกอยู่ทางบ้านอาโคจ้ะ
ตึกน้องเลิศ
เขาจะไปตึกสะดุ้งบ่นะ
หากะมาใช้มือชื่นนี่โอ้มือนึงเนาะมือว่าทำตายเมื่อ
เออ
เขาสารข่อยก็เอาขึ้นไปตั้งข่อยถามพออันวานพอตายมาติดเลี้ยงเขา
อืม
เอาขึ้นก็ได้นะ พอเล่นข่อยว่าอันเขา ขึ้นเลยแล้วเราว่าคะแนนมันคนบ่นอนเรา
เออเรามาบ่
เออ
เออ
มาติดเลี้ยงเสาให้
เออเพิ่นมาบ่
มันบ่ได้มาเออ
อืม
มาติดเลี้ยงเรามา
มาเห็นแล้วว่าแนวใดหะ
บ่ปากได้
เออเจ้าว่าอยากมาอยู่อยู่บ่จัก
ของตะกี้หาว่าคะแนนเขามีปัญญาเฮ็ดเฮือนนะ อย่าให้เตะปุ่นเพิ่นว่าได้เออบาดนี้เฮ็ดเพื่อเฮาเฮ็ดได้จังนี้แล้วก็บ่ปาก
เพิ่นว่า อืม
บ่อยากมาเฮ็ด
ยายเฮาถามความรู้สึกเจ้าคันแม่นว่าเราคืนมาเอาเจ้าเจ้าสิเอาอยู่บ่
มาเอาได้ข่อยว่า
บ่เอา เพราะว่าเสียใจกับเราหลายปีแล้วเนาะ
เออ บ่เอาข่อยนี่เขาว่าลูกเต้า
ซาเฮาเฮาก็บ่เอาคือกันได้
เออ คันว่าลูกเต้าว่าโอ้ยพอเฮากะ
อืม
ปุ๊กตูปุ๊กบูให้เราอยู่ก็อยู่หักบ่เอา
อืม อืม
เฮาหาเฮาขึ้นนำมันว่าได้
แม่น
หมู่ว่าโอ้
เพราะว่าจนแบบ
ยลูกเต้าให้เอาก็เอาแหละเพราะว่า
อืม
จักแล้วว่าเฮาก็ในใจเฮานี่บ่เอาเลยเฮาว่า
อืม
ได้เฮา
แม่นความ
เราก็คือสิบ่อยากมาดอกเราก็
อืม
ลูกเต้าเราก็มีแหละ
อืม
ลูกเราก็สองคน
เราได้ลูกกับจักคนสองคนบ่
เป็นผู้หญิง
อืม
ก็ได้อันบาดอยู่กับเฮาก็ได้แต่ผู้ชายได้แต่ผู้หญิงแต่อีนางผู้เดียว
อืม
ได้หลานเพิ่นว่าเฮาก็อยากเห็นอันแฟนไอ้ตาแฟนน่ะเว้าตาอีเป็นน้องแพรเว้าเป็นได้ ลูกอีแต่
เออ
เฮาก็อยากเห็นแต่บ่าว่ามึงอ่ะบ่เบิ่งคลิปมึงเบิ่งคลิปมึงเห็นแหละผู้สาวกู
เออ เออ
อยู่ได้ใช้อันคลิปเจ้าว่าบ่ได้บ่าตา
เออ
เพิ่นเบิ่งก็เป็น
อืม
โอ้ยจะเป็นอีนางแปร เว้าเฮาบ่ได้เป็นสิมักโอเอ๊ะเด้
อืม
มันบ่มักโอเอ๊ะนะคันเอาเว้าอันจะเอาเว้าจมลายนี่มันหนีเลยได้มันบ่มักโอเอ๊ะ
อืม
มันสิคอยว่าญาติมันเป็นทอมนั่นเอ้ยใหญ่ขึ้นมา แม่นุ่งกระโปรงให้หมดมือ
เออ
บ่อยากนุ่ง
เออ
มันบ่อยากนุ่งได้สินี่มันบ่อยากนุ่งจากนี้กระโปรง
หลานเพิ่นพี่น้องเพิ่นเล่าเรื่องหลานเพิ่น
อยากนุ่งแต่อันโถงโอ้ว่าญาติแต่เป็นทอมและแม่ว่าสิหาเงินในใช้แต่ง
เออ
บ่ลูกสาวนั่นอยู่นำแม่จนใหญ่หรือว่าไปอยู่นำคนก็เว้าสู่ฟังดู
เมียว่ะ อีนางหัน นางแต่เขาบอก
แม่น
โอ้ยตั้งแต่ข้าวแม่ปะกันกับพ่อตั้งแต่อายุ13 ปีไปอยู่อัน ชายแดนอันลาวเวียด เขาเห็ดโฮงแฮมอยู่พุ่นไปอยู่น้ำเจ
โอ
อยู่พุ่น้แลไปอยู่เวียดหันตั้งว่า
อืม
บ่แม่น5-6 ปีผู้บ
อื่
แม่อันกี้5-6 ปีผู้จังได้ใหญ่แต่กี้หันสิเว้าไปจังยังน้อยบ่จักทีบจักแดกสิว่าเพียงอันน้องบิว
ม เออ อืมอืม
น้อยกว่าน้องบิวอีกมัน
อืม
ย่างไป เสือช้อนเสือแซ่นยังบ่ได้หนุ่งไปเพิ่นก็ซื้อให้ส่งช้อนเสือช้อนเจ้เพิ่นซื้อให้
โอ้ อืม
อยู่ผู้ก็ตั้งว่าบักหึงๆได้ไปเอาลูกเอาเต้าไว้เพิ่นหากะอยู่เวียดหากะหึงเติบ
อืม อืม
แล้วจังใดอัน มาอยู่แก้งกะเบ้าเพิ่นมาเฮ็ดโรงงานเหล็กอยู่แก้งกะเบ้าแล้วมาอยู่นะเพิ่น
อืม
จังได้เอาผัว
โอ้บางแน่ยายพลก็ห้องหึนๆเมียนเครื่องเมียนของแล้วเด้อ เมียนโลด
มันสิพ้นซอย
ปกติเดือนนี้น่ะมันอยากแท้ๆเด้อ
น้ำเทหามันไหลขึ้นทางเหนือเลยได้
มันไหลขึ้นเหนือแล้วมันเป็นจั่งใดมันเตรียมสิท่วมบ่
คอยว่าคำว่าพ้นนี่บ่เศร้าบ่ยาบ่เศร้าแหละ ทั้งเบิงเขาว่ามันยังมันไหลขึ้นมาแล้วเฮาจังคอยเมียนเว้ากับตายจ้ะ
เออ
เพราะว่าน้ำมันไหลขึ้นมาแล้วของเขาเป็นเขื่อนแต่มือข่อยมา แต่ดงเห็นเขาเจ้าไล่สดออกว่าเขาเจ้าเป็นเขื่อน ร้านว่าแม่ไปเบิ่งดูอัน เขาเจ้าไล่สดมาว่าเขาเป็นเขื่อนแต่ว่าเขายังสิเป็นเขื่อนใหญ่ก็ว่าเป็นเขื่อนน้อยก่อนแล้วสิ้เป็นใหญ่เพราะว่าพายุมันขึ้นมาสามลูกเขาเจ้าว่าเวียดนะ
โอ เออ
อยู่เวียดนะ ในคำบ่เป็นในย่านมันแตกเขาว่า
โอ้แตก
แถวผาลานแถวอันนั้นเขาว่าแถวอัน
แตกแห่งตายแล้วเนาะคัน
เหนือผู้มันถ่วมเมื่อหลายๆทาง
อืม อืม
เลยได้ยินแต่พอทนางว่าเฮ้ยน้ำเซมันไหลขึ้นเหนือได้วะหากยังบ่เห็นยังบ่เขาน้องเดินเพราะว่ามันคาผาย
อืม อืม
คันแม่นมันสิท่วมขึ้นมาแล้วมันสิท่วมทงภาคเซก่อน
อืม
ความทงภาคเซมันจะสิไหลเข้ามาบ้านทงเฮาบัดนี้
อืม
ก็พังเบิ่ง อยู่โรงเห็นน่ะก็โควิดน่ะก็หนักหนา
โอ
อยู่โรงเห็นน่ะก็ได้
้
พระเจ้าก็โอ้ยแบบว่าตลาดเขาก็อยากปิดได้นานเอ้ย ตลาดนะเขาก็อยากปิดเลยลงเห็นหาเพราะว่าคนติด ทหารเซโนไปเฮ็ดเวียกอยู่เซโนผัดเมียอยู่น้ำเมียอยู่โรงเห็นเลยเมียเลยติดเมียขายผัก
อืม โอ้
อยู่ตลาดเลยติดเลยว่าไปติดเด็กเล็กเด็กน้อยบัดนี้หาเวียดเวิร์ดก็ติดไปบัดนี้ เฮาจังว่าเฮาก็เอาผ้าออกมาเฮาก็ได้ย่านเลย
เสี่ยวเมื่อ
พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี
สบายดีพี่น้อง